เฮ้ย so cute
You're gonna be brutally molested by sixteen autistic clowns. You're gonna be kicked in the balls every day by Kevin Hart. They're gonna pull your
What the ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม วี ไอ พี Server Rate ห้า ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate ห้า ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank วี ไอ พี จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ขุดมีมใน อี พี ที่ สามสิบสี่ นะครับ ไม่มีพลาดใดๆทั้งสิ้นไปดูมาดีๆแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากดูมีมลิงก์ Discord ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะจะขำจะฮาแค่ไหน อี พี นี้ฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> มาถึงอันแรกก็เอาเลยเหรอ เฮ้ย เฮน
Huit morts, six blessés. Je pète ma bière, ma lubulul.
ฮะ มา มารู้ <laughs> อะไรนะ อะไรนะ วันพีซเหรอ
The One Piece. The One Piece is here. Can we get much higher? Higher? So high. Oh, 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 oh. Can we get much higher? Higher? So high. Oh, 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 oh.
โอเค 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 อันนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับ มันอาจจะมีเสียงติดลิขสิทธิ์นะฮะ ผมก็เลยต้องพากย์ซ้ำนะฮะ โอ้ คุณผู้หญิง ขอโทษนะ นั่นเงินคุณหรือเปล่า เออ ชื่อเพิ่งหยิบขึ้นมา นี่แกะฟิล์มนี่ เอาไป เฮ้ย หยิบคืนให้แบบเนียนๆ มา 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 เอา ไม่เรียกจัดฉาก ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วนะ
Yo, this feels good. Like, this feels real good. Like, what the? Yo, what the?
เอ้ย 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 นั่นปืนปกติเหรอ อืม ได้อยู่ได้อยู่ยังยังยัง
เด็กแว้น วี เอส ยายสปีดศึกปะทะความเร็วที่ต่างฝ่ายต่างเร็วไม่แพ้กัน
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
โอ้ยมาเป็นยวงเลยเด็กแว้น <laughs> โอ้ My Little Pony โอเค โมอืมเพราะดีครับพอดี มาไปโดนอะไรมาวะเนี่ยไอหมาเกย์เหรอความรักก็เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดรู้ว่ามีตัวตนแต่สัมผัสไม่ได้สู้ <laughs> ทำไมถึงสู้ โอ้ผู้เล่นกินจินนะ
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Officer Vanessa.
ฮึมผู้ผู้ผู้ชนะ โย ชี โดนัทน่ากินชะมัดเลย What the fuck โยเฮ้ยชาลีชาลี challenge เหรอโหยโคตรนานเลย challenge นี้ แบบเก่ามากแต่ไม่เก่าขนาดนั้นฮะ
Charlie Charlie gone wrong.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเสื้อผ้าไปด้วยดิ
Can't even eat a snake during a mission, huh?
I wouldn't mind eating you.
What?
<laughs> อะไรวะความคิดผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกันนะจริงเหรอแค่ไหนกันเชียว ไป full gameplay เลยปะเนี่ย
Here's some chalky milk. Just kidding!
ฮะโว้โว้ what the แฝดผู้หญิงทำงานมาหนักทั้งวันเลยสิท่าพี่สาวแฝดผู้ชายกลับมาทำงาน <laughs> ไม่ไม่เล่นสิไม่เล่นไม่เล่นสิ
I am Speed.
โว้โว้
Atomic.
เวอร์จิลต้องมากับคุณภาพที่สูงสิ ไม่เอาแบบภาพแตกละเอียดอย่างนี้สิ มองไม่เห็นเลยว่ามันเป็นเวอร์จิลจริงป่ะเนี่ย เฮ้ย so cute
You're gonna be brutally molested by sixteen autistic clowns. You're gonna be kicked in the balls every day by Kevin Hart. They're gonna pull your
What the
Turn around.
เอ้ย เอ้ยโย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโย งอยังรอ รอเท่ โอเค โอเค อือหือ โอ้ เอา โดนแม่ตีแน่ ฮะ กินชีสจริงจังคนนี้ โอ้โหแฟนตัวยงครับท่าน ชี่ เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าเหมือน emote ที่ Free Fire มันใช้หรือเปล่านะ แต่ว่า ก็น่าจะเหมือนอยู่แหละ
ไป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 
กินหมาฉลอง What นี่มันสตาร์เพชรนำตอนโยนอิกกี้เนี่ย <laughs> ชี้โอเค โอเค โอเค เข้าใจละ
ช่วงนี้ชมเพลงดีมีประโยชน์ของพี่จ้านะครับ เพลงผีแดน
เอ้ยลิขสิทธิ์แรงนะลิขลิขสิทธิ์แรงนะโตเกียวกูลเนี่ย
นะครับ ไอติมเจลลี่นะครับ อร่อยมากเลยครับ
เอ้ยโย what the fuck
ครูบาฉันอะไรครับ
ฉันกะหรี่
อ้าว กะหรี่ฉันได้หรือครับ ครูบา
ฉันได้นะ นี่เขาเรียกว่า ขนมกะหรี่ปั๊บ ทำมาจากแป้งสาลีห่อไส้ ผสมผงกะหรี่ ฉันได้ ไม่ผิดนะ
ทำไมต้องใส่ sound effect หัวเราะด้วยไม่เข้าใจ
Do you like tall girls or short girls? Men.
โอ้ จับมือครับพี่ชาย มันเกมนี้เก๋เออก็เออ โอเค
Das macht dich geil,
โอ้ฮะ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 
This is an Italian tri-splitter. It was used by the mafia to move around large amounts of money. It can divide a U S one dollar bill into thirds, which is the reason it wasn't popular in the U S. But anything you divide with it can instantly be restored. So, what would you stick inside the Italian tri-splitter?
แมวเหรอเออ เฮ้ย พี่ชอบอ่ะน้อง พี่ชอบมากเลยน้อง นี่มีมไหนผมชอบผม react ให้เลย เฮ้ยมันก็แค่วันธรรมดาใน Discord ลาดโลนะ โอ้ อ้าว หุบปากเดี๋ยวนี้ ขอร้อง เอ้ยเอ้ย intro เท่ว่ะอยากได้สักอันแฮะ ผู้ชนะได้ร่มชูชีพ ฮะ โอ้ โอ้เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อคุณกำลังดื่มนมและเพื่อนเล่ามุกตลกให้คุณฟัง แหมถึงกับสำลักเลยทีเดียว
Play any video games? Maybe Overwatch, League of Legends?
Nope. Nope, because that's for low I Q peasants. Low I
You look like someone who would play League of Legends. You look like a Genshin Impact enjoyer. Have you ever played that?
<laughs> โอ้ ตัวอะไรวะ
We gotta get the hell out of the kill zone! Move, move! Head for the building!
Metal Zero One, we've lost contact with the German division commander. What's the status on the ground?
ว้า
One, open a doorway. All of the brothers and sisters have been creating this moment.
<laughs> เอา โว้วโว้วโว้ว Damn. โว้วโว้ว โอเค
J'aimerais tellement lui dire, mais je ne sais pas. Lui qui me fait tourner dans les vides, vides, tourner dans les vides, vides, tourner dans les vides, mais tourner dans les vides, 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 tourner.
เขาเต้นเขาไม่สนใจคุณนะข้างๆนั่นเลย <laughs> อย่าแล้วเอาเป็นว่าสำหรับคุณวิวก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะชอบตรงไหนตลกตรงไหน อย่าลืมเหมือนมาบอกใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ อี พี หน้าเป็น อี พี พิเศษเตรียมตัวกันด้วยล่ะ